Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับมาวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเล่น Omen offlane นะครับหรือว่าเล่น Omen ยังไงให้โหดนะครับมาดูกันเลย ซึ่งผมเอามาแก้มูราดโดยเฉพาะนะแน่นอนว่าตัวที่แก้มูราดได้นะก็จะเป็นฉีแล้วก็ Omen นี่แหละครับตัวเกมนี้ผมเลือกเป็น Omen นะเอามาช่วยค้ำให้ลาวิวได้ยิงให้ไฮโน่ได้จ่าย damage นะแล้วก็ชนะเลนมูราดด้วยนะครับแต่ต้นเกมอาจจะสู้ยากหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะผมอัพสองมาครับสองมาแล้วนี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมกระตุกติดกระชากใจเรียบร้อย first blood จังหวะนี้นี่ผมห้าวไปหน่อยนะวิ่งไปเอาเลือดหลังป้อมเขาเนี่ยเออได้เลือดจริงนะต้องแบบเกือบตายนะต้อง flicker ออกเลยนะช็อตนี้ต้องเสีย flicker เลยนะเพื่อแลกกับเลือดหลังป้อมเขานะไม่คุ้มไม่คุ้มนะครับแต่เมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยว่าบัตเตอร์ไฟฟาร์มจบไหนนะก็เลยกะจะเดินไปเลือดเอาไปเอาเลือดหลังป้อมเขานะแต่บัตเตอร์ไฟดันฟาร์ม buff แดงก่อนพอดีนะนี่เคลียร์ก่อนนะ
ของเราถูกโจมตี
ดักไรเดินนะผมดักไม่ให้มูราดได้ creep ได้ wave นะแต่เขาน่าจะเดินอ้อมนะช็อตนี้เขาน่าจะรู้ว่าผมดักนะมันไม่เห็นเลยนะครับถ้าเขาไม่เดินอ้อมก็น่าจะดูก็น่าจะดูด้านล่างนะครับเพราะด้านบนเนี่ยยังไม่เห็นเขาโผล่เลยนะแต่ว่ามูราดนี่อยู่ล่างแน่นอนล่างนี่เยอะจัดนะครับกะเคลียร์กลางให้ไปเติมครับกะจะจับใส่มูราดแล้วยังไม่ได้มูราดโอ้โหสาวเก็บดาคอนไม่ได้นะเนี่ยกะว่าจะหาจังหวะเล่นแต่ยังเล่นไม่ได้นะใจเย็นๆก่อนครับตอนนี้กลับมารับวิกลางก่อนนะเพื่อนเราเล่นเล่นเล่นล่างกันยาวนะครับส่วนกลางไม่มีใครเคลียร์แล้วก็เคลียร์เลยครับจะได้รวยๆนะครับจะได้มีเงินมายืนมาค้ำมาทำ damage นะครับโอ้โหจังหวะนี้นี่โอ้โหมูราดนี่ถึงกับลั่น flicker เลยนะ ที่มีอะไรก็ฟาร์มไปให้หมดครับ นี่มี flicker นะผมก็ skill สอง flicker แล้วก็จับเลยครับโอ้โห flicker ดึงจับเรียบร้อย แน่นอนครับไม่รอด เปิดมาสวยครับเกมนี้สองสองศูนย์ศูนย์แล้วสกอร์ผมตอนนี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฟาร์มไปให้หมดครับอะไรมีให้ฟาร์มฟาร์มไปหมดฟาร์มไปให้หมดครับ โอ้บัตเตอร์ไฟโดดเข้ามานี่ผมก็เล่นใส่เลยนะ โอ้โหแต่เขานี่มาเยอะจัดนะจังหวะนี้ผมกะอยู่แล้วนะว่าแลกบัตเตอร์ไฟให้ได้ อ้าวดึงโดนจับแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ตัวเรานี้เล่นใส่ครับกดท่าสองให้ถูกจังหวะสับครับแล้วก็เคี่ยนไปเรียบร้อย solo queue อีกอีกตามเคย ตัวเราชนะมูราดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะเล่นใส่ไปเลยครับ ส่วนจังหวะขัดขัดจังหวะจับมูราดก็ไม่ยากครับจังหวะที่มูราด ulti เราก็รอ chain ซี ซี ใส่เลยครับพอมูราดสับเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงเลยหรือไม่ก็จับเลยครับยังไงก็โดนแน่นอนครับ แต่ต้องถูกจังหวะนิดนึงนะครับ นี่บัตเตอร์ไฟนี่มาลึกครับแบบนี้ก็โดน นี่เราเรียนยังไงก็ไม่โหด ยังไงให้โหดก็ไม่ยากครับผมแล้วก็ ครับหาเงินให้รู้กับเขาครับตอนนี้ flicker มา จับใส่ไวโอก็เรียบร้อยครับได้ shutdown ไวโอมาแต่จังหวะนี้ผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับจังหวะโอ้โหโดน chain ซี ซี ใส่แล้วก็บวกกับ combo ลาดหายเลย แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนได้ไปสองได้ไปสองแล้วช็อตเมื่อกี้ สวยจัด ป้อมเกือบแตกนะช็อตนี้แต่ยังกันได้ครับ ถ้าจะเล่น offlane ให้โหดเนี่ยไม่หลักๆเลยนะครับก็คือเราต้องหาเงินให้เป็นนะครับแล้วก็ เนี่ย skill play จังหวะไหนควรเล่นจังหวะไหนควร บวก นะครับนี่ครับจับถูกจังหวะนะแต่จังหวะนี้ผมกะไปเลยครับกะว่าจะแลกนะแต่แลกไม่ได้ ส่วนไฮโน่ก็โดนไปอีกตัวนะ ล็อกคิวแล้วเนี่ยรอจังหวะดึงแล้วจับแบบนี้เลยครับ เนี่ยจังหวะมูราดสับเสร็จนี่รีบรีบ chain ซี ซี ใส่เลยครับ นี่เล่นใหม่นะเราก็เล่นใส่เลยครับ วิวยิงไปแล้วผมก็กระตุกมาไปโอนี้ก็ไม่รอดครับโดนเคี่ยนไป เรียบร้อย เป็นตัวที่เก่งมากนะเวลาเล่นหนึ่งหนึ่งหรือว่าเล่น teamfight เนี่ย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
แห่งโชคชะตา
หลุดพ้นจาก กำลังไป โจมตี
เส้นได้แห่งโชคชะตา
ตอนนี้บอกเพื่อนมาตีนะ เพราะว่าเราได้เปรียบนะ
จำไว้เป็นบทเรียนของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน แห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนา
ถอย เรียก Dark Slayer
จังหวะนี้มูราดนี่มาจับผมนะผมก็รอจังหวะจับเหมือนเดิมนะแล้วก็เล่นใส่เลยแต่ประเด็นคือเขาเยอะจัดนะ แต่เพื่อนเรามาไม่ทันด้วยนะครับไฟนี้ทำให้พลาดไปแต่ก็ยัง แลกบัตเตอร์ไฟมาได้นะ โอ้แล้ว ulti มาโดนโตโร่พอดีผมก็เลยจับโตโร่เลยนะครับ กะจะลุมให้ตายเลยนะ แล้วก็เคี่ยนไปครับนี่ครับได้โตโร่มา ส่วนลาสก็นี่ครับโดนลาวิวยิงฟรีไปนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โหบัตเตอร์ไฟนี้ผมมี flicker นะครับ flicker ดึงแล้วก็จับเลยครับ ก่อนสิบห้าพอดีครับเรียบร้อย นี่ก็ตี dark ดินเลยครับจังหวะนี้เขาล้มไปสามนะ บัตเตอร์ไฟนี่ถึงกับต้องพิมพ์นะว่า โอ้โหผมนี่ flicker เอาเลยเหรอนะเนี่ย
ช่วยช่วยดู skill ultimate พร้อมแล้ว
บัตเตอร์ไฟนี่ถึงกับบอกแล้วต้อง flicker เลยนะ โอ้โห บัตเตอร์ไฟถึงกับต้องพูดว่า flicker เลยเหรอฮะแต่อย่างนี้ไฟนี้โอ้โหกำลังจะขึ้นบ้านนี่ลาวิวในล่วงซะงั้นนะแต่ไม่เป็นไรผมก็จับได้ไปโอคืนมาเหมือนกันนะดึงแล้วก็จับมาสวยงาม เกมเขาก็ตึงนะดูครับสกอร์สิบเก้าต่อสิบเก้านะ พลิกกันไปพลิกกันมาครับตอนเนี้ย นี่ครับโดนลุมสี่ตัวเนี่ยครับยังไม่ร่วงนะ ดูครับโคตรอึดอะ เนี่ยครับโอ้โหอึดจัดนะโดนทุกอย่างครับแต่ยังไม่ตาย แต่วันนี้ต้องกลับแล้วถ้าไม่กลับเนี่ยตายแน่ ผมก็พิมพ์บอกเพื่อนนะว่าเล่นนะครับ เพราะเราต้องเล่นละ แล้วก็เล่นไปเอาไฟนี้สวยจัดได้บัตเตอร์ไฟมาแล้วหนึ่ง ส่วนมาไหนครับส่วนนี้โอ้โหผมก็อาจจะ flicker ดึงใส่มูราดนะแต่ไม่ได้นะไม่โดนนะ มูราดสับมาแต่ผมจังหวะนี้ก็สับผมก็สับเหมือนกันนะครับผม อ่าแล้ววันนี้เราก็ดึง ซี โอ มา ซี โอ เกิด จะเปลี่ยน เกมนี้โอ้โหก็จะชนะได้ครับ โอ้โห ชนะไปเกมนี้ครับ เป็น เกมที่โอ้โหบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับ แน่นอนครับหยิบตัวหยิบ offlane เนี่ยเราต้องดูดีๆนะครับว่าตัวไหนเก่งนะครับและที่ตัวไหนชนะทางแพ้ทางตัวไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนเกมนี้มูราดมันแพ้ Omen ผมก็เลยเอา Omen มานะครับแล้วก็ชนะไปเกมนี้สกอร์ผมก็จบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ damage ก็จ่ายไป แปดหมื่นนะส่วนสกอร์ผมก็ เจ็ดสี่เก้า นะครับ ก็เซเทมประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมทุกคน